สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้แม่สอนสิพาขึ้นกระเช้าเด้อจ้ะ ขึ้นกระเช้า สิพาขึ้นไปเที่ยวบนเขา หน้าฮ้อนแดดเปรี้ยงๆ ก็สิมีหิมะอยู่ข้างบนเขาเด้อจ้ะ ความสูงจากนี่ไปถึงจุดหิมะอยู่กับ 3,000 กว่าเมตรเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะปรับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ขึ้น นี่เด้อจ้ะพี่น้อง แม่สอนสิพาพี่น้องขึ้นนี่เด้อจ้ะ ขึ้นพู้นเด้อจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปสูงๆ ไปสองต่อจ้ะ ขึ้นกระเช้าแล้วก็ต้องไปขึ้นรถรางอีกเด้อจ้ะ ขึ้นรถรางอีก ไปจ้ะพี่น้อง ไปนำกันเด้อจ้ะ พาไปเที่ยวจ้ะ มาจ้า พี่น้องจ๋า เดี๋ยวอธิบาย พี่น้อง ตอนนี้แม่สอนอยู่นี่เด้อจ้ะ แม่สอนอยู่นี่ แม่สอนสิพาไปขึ้นกระเช้า กระเช้ามาฮอดจุดนี้แล้วจ้ะ ฮอดจุดนี้ความสูง 1,570 เด้อจ้ะ แล้วก็สิขึ้นกระเช้าอีกต่อไปเด้อจ้ะ กระเช้าตัวนี้เด้อจ้ะ ต่อไปอีก มาถึงจุดนี้ จุดนี้ก็ 1,000 ค่ะ มาถึงจุดนี้แล้วก็สิเลยขึ้นไปจุดนี้อีก มาที่นี่ขึ้นไปพู้น พู้น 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 ขึ้นไปยอดพู้นเด้อจ้ะ สิขึ้นไปยอดพู้น ตรงที่มีหิมะเด้อจ้ะ แม่สอนสิพาไปพู้น ตรงมีหิมะเด้อจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ แม่สอนพาไปเด้อ มานำกันจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้อง แม่สอนพาขึ้นกระเช้าเด้อจ้ะ กระเช้า ว้าย มันคือโยกจังซี่ มีแบบเป็นรถรางบังคับพี่น้อง นั่งคนเดียว เบิ่งเขาขึ้นเขาพู้น เด็กน้อยเขาก็เล่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเด้อ จะพาลูกๆมาเที่ยวจ้ะ พาลูกๆมาเที่ยว เบิ่งเด้อพี่น้อง นั่นก็เด็กน้อย มีเด็กน้อยๆขี่นำแม่เนาะ เด็กน้อยๆแหม โอ้ย เด็กฝรั่งจึงบ่ย้านแท้ เด็กน้อยบ้านเฮามาไห้กากๆ โอ้ย เสียวเสียว โอ้ย มันแกว่งพี่น้อง เดี๋ยวแม่จะพามาเที่ยวนะคะ ลูกๆ เบิ่งแม่กับลูกเพิ่นขี่รถบังคับน้อยๆ เนี่ย โอ้ย เขาเจ้าเก่งๆ อะพี่น้องเบิ่งนะ เฮ้ย เก่งหลาย น้อยๆ แหม ขี่นำพ่อนำแม่นะ แม่เป็นผู้บังคับ พ่อเป็นผู้บังคับ ฮ้องอยู่วีดวีดอยู่ เพิ่นม่วน จุดนี้ต้องชะลอ เพราะว่าเป็นทางสวน ติดไฟแดง <laughs> ติดไฟแดงพี่น้อง กระเช้าติดไฟแดง Warten, grüne Farbe kommt. Jetzt rot. ติดไฟแดง โอ้ย กระเช้าก็แกว่งพี่น้อง ธรรมชาติงามงามพี่น้องเอ้ย คนย่างขึ้นก็มีเด้อ พุ้นน่ะ วัยรุ่นที่เพิ่นแข็งแรงน่ะ เพิ่นย่าง เพิ่นก็อาจสิใช้ชีวิตอยู่นี่ก็อาจเป็นได้ โอ้ย โยก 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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปจังซี่ คือจั่งบ้านงอยอยู่หน้าผาน่ะ เบิ่ง เลยจากนั้นก็เป็นหุบลงไปหุบเขานะจ๊ะ โอ้ย แม่นงาม ว่าสิบ่บรรยายแล้ว ว่าสิถ่ายแบบเงียบๆ แต่ว่าเห็นแล้วก็อดบ่ได้ อดเว้าบ่ได้ โอ้ย สะออน สะออนพี่น้อง ไปอีกไกลเลยจ้ะ พู้น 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 เห็นบ้านงอยอยู่ไกลๆ พู้น ต้องไปต่ออีกเลยจ้ะพี่น้อง ร้านอาหาร ร้านอาหาร ขับรถขึ้นมาฮอดพี้ได้จ้ะ มีทางรถขึ้นมาฮอดพี้ร้านอาหาร หน้าฮ้อน แดด แดดพี่น้อง โอ้ย งัวก็ไต่งอมๆ อยู่พี่น้อง เบิ่งนะ แฮงสูง แฮงเลี้ยงงัวบัดทีนี้ ว่างหั้นเขาเบรก เพื่อผู้ใดอยากลงป้ายว่างหั้น แต่ก็ต้องย่างเนาะจ้ะ บ่ลง เพราะว่ามันบ่ทันได้ถึงจุดพู้น จุดมุ่งหมายสูงๆ พู้นเด้อพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ป๊าด เป็นหุบ เป็นเหว เป็นบ้านอยู่กลางหุบเขาจ้ะ เมืองนี่เป็นเมืองนักท่องเที่ยวมาหลายจ้ะ หน้าหิมะ ขึ้นมาบนเขานี่หิมะหลาย ตอนนี้เป็นหน้าร้อน หน้าร้อนมันก็สิเหลือหิมะอยู่ข้างบนเขาอยู่ เบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้อง ปล่อยให้กินหญ้า พุ้น เมืองข้างล่างนั่นเด้อจ้ะพี่น้อง เมืองคำพูน คำพูน เมืองนั่นอยู่กลางหุบเขา เพราะอยู่เมืองนั่นเหลียวไปเบิ่งซ้ายขวาก็มีแต่เขาเด้อจ้ะ เบิ่งภูเขาล้อมรอบเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายหลาย พุ้น